BT Premium Auto Xenon สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ คันนี้เป็น Mazda สอง นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำงานปรับเปลี่ยนอัปเกรดไฟหน้านะครับ เป็น Projector Bi-LED LASER PHOENIX PRO-MAX 55 วัตต์นะครับ พร้อมกรอบวงแหวน Bm Style นะครับ เรามาดูแสงหน้ารถกัน ไฟหรี่ครับ นี่ครับ ไฟหรี่เป็นกรอบวงแหวน Bm Style นะครับ แอล อี ดี Bm Style ต่ำครับ ครับแสงเข้มๆกันเอาอมคมนะครับสูงครับ โปรเจคเตอร์จากทางร้านเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะครับ ดูแสงหน้ารถกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ครับผมความสว่างนอกและในตัวรถแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ สนใจติดตั้งงานดีๆเนียนๆติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ให้บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ